กล้องเลยครับสดๆเลยนะ สวยมาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มัจฉาพาเที่ยว EP ที่ 35 ครับเราอยู่กันที่บ่อตกปลามหาเทพจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็น on tour EP แรกของปี 66 ครับเดี๋ยวมาตามกันว่าที่นี่จะเป็นยังไงที่สอบถามทาง พี่เจ้าของบ่อบอกว่าที่นี่มีไซส์20 บวกนะครับทั้งเก้าโฮแล้วก็ปลาบึก เป็นเหยื่อขนมปังครับกับหัวเชื้อเราสีแดงครับ ลุยเชียงใหม่กันครับผมตามกันครับ งานด่วนครับงานด่วน มาตามกันครับว่าจะได้ตัวไหมครับ มหาเทพฟิชชิ่งพาร์คจังหวัดเชียงใหม่ครับผม นี่เป็นงานขนมปังนะครับผมก็ ขนมปังนี่ผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยถนัดนะครับน้อยมากที่จะตกขนมปังนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ ตีลำอย่างเดียวนะครับ ถ้าเสียงไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับ เป็น EP ที่มันเร่งด่วนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไง ก็ทุ่นนะครับแล้วก็ตะกร้อนะครับแต่ว่าที่นี่จะต่างจากที่ ตะกร้อลำนะครับเพราะว่าเราจะใช้เป็นตะกร้อ ที่เป็นสำเร็จมาครับแบบนี้นะครับ ก็ไม่ยากครับเราก็มี ทุกอย่างเราทำไว้พร้อมหมดแล้วนะครับทั้งชิ่ง แล้วก็ทุ่นแล้วก็อะไรเรา ลุยอยู่แล้วนะครับพร้อมลุย เดี๋ยวจะลองเป็นชิ่งสั้นก่อนนะครับชิ่งสั้นทั่วไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ผลแค่ไหนนะครับ โอเคตามกันครับมหาเทพฟิชชิ่งพาร์คจังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับ มหาเทพฟิชชิ่งพาร์คจังหวัดเชียงใหม่ครับแต้มแรก เหยื่อขนมปังนะครับกับหัวเชื้อมัจฉาพาเที่ยวสีแดงครับ ไปสวยๆ ว้าว
มาบุญสม
ทุ่นหายครับปลาไม่ลาก ใส่ สวย ไหวแล้วจ้า ว้ายไปแล้ว
ไปเลย ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ได้เห็นตัวด้วย สนุกสนุกครับผมสวายเดี๋ยวตามหา trophy กันที่นี่มีไซส์ใหญ่ โอเคครับ ที่นี่ก็ มีอาหารเนาะ มีอาหารให้สั่งเนาะ
ใช่มีอาหาร
มีง่ายๆนะครับเป็นข้าวไข่เจียวผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยหมูกระเทียมอย่างเงี้ยได้หน้าตาน่าทานมากครับ
อันนี้คือสั่งมา เราหมูกระเทียมอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ครับมหาเทพฟิชชิ่งปาร์คครับผม
ไม่เอาหรอก
อยู่คนเดียวครับสู้ชีวิตอีกแล้วครับ มาดูครับว่าไปไหน ดูครับว่าปลาอะไรครับ ไม่เห็นตัวเลยครับผม เหนื่อยหน่อยครับตอนนี้ บึกแว้นครับ วางครับ โอ้โหครับที่นี่ บึกครับ สายสวยนะผมว่านะนี่ก็ต้องมีสัก 4-5 โล มหาเทพเชียงใหม่ครับ
เริ่มขยับไซส์
ใช่เริ่มขยับไซส์ไปครับตามมันต่อ
แม่ครับ
กินทุกไม้ครับ เมื่อกี้กิน3ไม้หลุดหมดเลยครับ สนุกสนุกครับ
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวเนี้ย
มหาเทพจังหวัดเชียงใหม่ครับ เพลินๆครับนั่งกินข้าวแล้วก็ บรรยากาศดีๆแบบนี้ครับอยู่ภูเขา อากาศเย็นครับวันนี้ ต่อครับผม
แม่ครับ ไม่ใช่ ใช่หรอก จะกินเราจะเน่เน่เน่ เน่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  ตัง ตัง ตังตัง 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 ตังตัง
มีไซส์เลย มีไซส์เลยครับตัวนี้ เรามาดูไซส์กันนะ โอ้คันมงเลยครับเป็นไง คันมงเลย เปิดเบรกบางๆเล่นนะครับสนุกดี ดูผมจะได้ trophy ไหม ตัวอะไรอ่ะ ว้าว ต้องรีบจับน้องนะครับ ว่าพื้นเป็นปูนนะ save น้องด้วยนะครับ แล้วก็ที่นี่ น้ำกับฝั่งค่อนข้างจะใกล้ๆกันนะครับก็ สามารถลากขึ้นมาได้แต่ก็ต้อง save น้องด้วยนะ สงสารน้องนะครับ ปลดน้องก่อนน้องดิ้นไปแล้ว มาน้องตรงสนามหญ้าเนี่ย
ได้ ไม่ให้ น้ำต้นไม้ อย่า เฮ้ย
เอ็นนะครับ60 ปอนด์ครับ Power Hook Thailand ครับสีแดงแล้วก็ ตัวเบ็ดครับผมเบอร์16ครับ ของ Power Hook Thailand ครับ ชัดไม่ชัดไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเรารู้นะครับว่าอุปกรณ์ของอะไร Power Hook ครับทั้งตัวเบ็ดแล้วก็สายเอ็นครับ
เลยเห็นไหม
สาย6สาย7ครับสบายๆครับ เฮ้ย ขอภาพนิ่งนะครับ เงียบ ต้องกระชากแรงมากเลยนะ ปลาที่นี่แบบ ไซส์แบบ5 6 7เนี่ยครับแต่ว่า แรงดีมากครับ
ไม่ใช่โลกระเบิด
กระชากแบบ พอวัดแล้วเขาสวนเนี่ยโอ้โหสวนแรงมากเลยเฮ้ยเหมือนจะเป็นกระโห้ไหมแม่ ใช่ไหมเห็นเหมือนกระโห้ไหม นี่ไง
เฮ้ย
โอ
ค่ะ
้ กระโห้นะครับที่ มหาเทพเชียงใหม่ครับตัวนี้สวยมากครับ มี7มี8นะครับตัวนี้ กำลังสวยเลย โดดอีกแล้ว โดดอีกแล้ว อันนี้โดนอะไรมาไม่รู้ครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าปลาอะไร มันว่ายแปลกๆนะครับ ไม่รู้เกี่ยวอะไรมาหรือเปล่า เหมือนจะเกี่ยวอะไรมา สวายบึกสวายบึกสวาย อ๋อเป็นสวายครับ กดน้องก่อนนะ โอเค อยู่นะ ชิมอยู่ไหน
คิวอยู่ไหนอะ
ชิมอยู่นี่อ้าว โอเคครับ บ๊ายบาย
ไปเอง
อ่ะที่นี่นะครับบ่อมหาเทพนะครับ Fishing Park จังหวัดเชียงใหม่นะครับเปิด 9 โมงนะครับเปิด 9 โมงประมาณ 9 โมงปิด 2 ทุ่มนะครับค่าคัน100 บาทนะครับค่าเหยื่อ100 บาทนะครับก็บ่อจะประมาณนี้ครับ นี่เราจะกลับแล้วนะครับสวยงามครับ บ่อค่อนข้างจะกว้างนะครับตีสนุกอยู่นะครับ แล้วก็แสงสว่างแล้วก็บริการดีมากครับผม โอเคนะครับ เหยื่อก็เป็นขนมปังนะครับเป็นปังเปลือกนะครับแบบนี้100 บาทถุงใหญ่มากครับ แน่นๆเลยครับผม ตีสนุกมากครับ โอเคครับวันนี้ครับมีเวลาประมาณ3 ชั่วโมงนะ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
รอน้องเพราะว่า น้องเช็คอินที่พักที่เชียงใหม่ไว้ประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มไม่ใช่น้องถึงนี่
ทุ่ม รถไฟมาถึงทุ่มครึ่ง
น้องมารถไฟ
ใช
ถึงทุ่มครึ่งนะครับเรามาถึงนี่ตั้งแต่ประมาณบ่ายๆแล้วอะ
่
แล้วก็ไม่รู้ว่าที่เนี่ยมีบ่อนี้อยู่ก็ search ไปเรื่อยเปิดว่าตกปลาบึกเชียงใหม่ก็ขึ้นที่นี่มานะครับกับเชียงใหม่ Fishing Park แต่เราเลือกมาที่นี่นะเป็น บ่อมหาเทพนะครับ Fishing Park จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ มีปลาน่าจะหลากหลายนะแต่ว่าผมซัด สวาย ปลาบึกแล้วก็กระโห้มาก็ trophy ผมวันนี้ให้เป็นกระโห้นะครับ ได้จากสวายแล้วก็ปลาบึกไซส์ประมาณ 6-7 กระโห้เมื่อกี้น่าจะ เกือบ10นะมี7มี8แน่นอนตัวสวยมากครับเพราะว่าน้ำนี่น้ำสะอาดมากแล้วก็บรรยากาศบ่อดีมากครับดูครับพระจันทร์ขึ้น มาตรงวันจังหวะดีมากครับวันนี้ คนค่อนข้างจะเงียบเพราะว่าเป็นวันธรรมดานะครับแต่ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะน่าจะมี มันจะมีป้ายไกด์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวไงดูทิ้งเพจไว้ให้ หมอมัจฉาพาเที่ยว EP ที่ 35 on tour เชียงใหม่ครับเดี๋ยวคอยตามครับว่าจะพาเที่ยวที่ไหนอีกเราจะอยู่ที่นี่อีก2 วันนะครับแล้วก็จะ ไปต่อกันที่ชัยนาทครับโอเคครับวันนี้ก็ถ้าถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มัจฉาพาเที่ยวช่องท่องเที่ยวตกปลาในครอบครัวเล็กๆช่องนี้ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสำหรับการตกปลานะแต่ว่าที่เที่ยวพรุ่งนี้เราเจอกันต่อนะครับ ทิ้งไว้กับบรรยากาศดีๆที่มหาเทพฟิชชิ่งพาร์คจังหวัดเชียงใหม่สวัสดีครับ